สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคครับพบพี่น้องของเราอีกแล้วครับในงวดวันที่สองพฤษภา จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วจะสรุปให้ดูพี่น้องครับผมมีสิบล่างกับหน่วยล่างอีกสองสูตรที่ยังไม่ได้ลงให้ดู เผื่อมันจะเข้าพี่น้องครับเผื่อเป็นแนวทางเนาะ เอามาให้พี่น้องพิจารณาถ้าชอบแล้วค่อยนำไปใช้ครับ มาครับฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มามาดูวิธีทำเลยครับ ฝากและเตือนแล้วเนาะวิธีทำจะได้หลักสิบอยู่สามตัวครับ ผมไม่ใช้พันบวกร้อยและคูณด้วยสามและบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกรหัสหนึ่งหนึ่งห้า ส่วนหลักหน่วยนะครับมีอยู่สามตัวผมให้ใช้ร้อยที่สี่บวกหน่วยที่สี่แล้วคูณด้วยสี่แล้วเอาผลคูณมาบวกร้อยครั้งที่สามอีกครั้งหนึ่งบวกด้วยรหัสศูนย์สองสาม อ่าหนึ่งมีนาคำนวณครับสามบวกหกเป็นเก้าเท่ากับสามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดมาบวกหลักสิบครั้งที่สาม เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสอง งวดนี้หลักสิบของเราได้หกเจ็ดสองส่วนหลักหน่วยครับ บวกร้อยหน่วยครั้งที่สี่ เจ็ดบวกสามเป็นสิบคูณด้วยสี่ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์มาบวกหลักร้อยครั้งที่สามอีกรอบหนึ่งศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปดได้สามห้าแปด คำนวณหนึ่งมีนา หลักสิบได้หกเจ็ดสองหลักหน่วยได้สามห้าแปดออกเลยครับออกเจ็ดแปดหลักสิบถูกเจ็ดหลักหน่วยถูกแปดถูกเจ็ดแปด ต่อเลยครับ งวดนี้ได้เก้าศูนย์ห้าในหลักสิบหลักหน่วยได้ห้าเจ็ดศูนย์ ออกเลยครับออกเก้าศูนย์หลักสิบถูกเก้าหลักหน่วยถูกศูนย์ ถูกเก้าศูนย์ งวดต่อมาครับ หลักสิบได้เจ็ดแปดสาม หลักหน่วยได้เก้าหนึ่งสี่ออกเลยครับออกเจ็ดเก้าหลักสิบถูกเจ็ดหลักหน่วยถูกเก้ามาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับสามบวกห้าเป็นแปด สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ สี่มาบวกห้าได้เก้า เก้าไปบวกรหัสหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หลักสิบของเราได้ศูนย์หนึ่งหก มาดูหลักหน่วยพี่น้องครับ หลักหน่วย บวกร้อย ร้อยหน่วยครั้งที่สี่ สองบวกศูนย์ได้สองคูณด้วยสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดมาบวกหลักร้อยครั้งที่สาม แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวก เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ นี่นะครับร้อยที่สี่บวกหน่วยที่สี่แล้วเอาสี่มาคูณสี่คูณเสร็จเอามาบวกหลักร้อยครั้งที่สาม สองบวกศูนย์เป็นสอง สี่คูณสองเป็นแปด แปดมาบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกรหัสศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ ถ้าสูตรเราเดินต่อทั้งสองสูตรนี้เราจะได้อยู่เก้าชุดนี้คือศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง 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 สี่และ หก เก้า หก หนึ่ง หก สี่ สาม สามเป็นเก้าในเก้าตัวนี้ผมคัดออกมาแค่สามหางนี้พี่น้องครับ คัดออกมาคือศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้าผมชอบสามหางนี้ ถ้าใครชอบเหมือนผมค่อยนำไปใช้นี่คือคำเตือนครับโอเคไหมครับและคลิปต่อไปฝากไว้ด้วยครับผมจะสรุปแล้วครับเรามาดูเลขสรุปงวดนี้ที่คาดว่ามันจะได้อะไรเนาะเป็นการคาดคะเนล่วงหน้าทั้งนั้นนะครับขอให้เข้าใจตรงกัน มาพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้แหละก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้ โชคดีทุกๆคนครับขอให้ถูกสองตัวล่างตรงๆครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ